มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาว
สวัสดีครับบรรดาญาติทุกคน แล้วผมลุงเหมียนเซียนดองเล่ากลับมาเล่าขำขันนิทานในวงเล่าให้บรรดาญาติได้ควังกันเหมือนเก่าแล้วก็เหมือนเดิมมาแล้วขำขันนิทานในวงเล่าเรื่องนี้ชื่อว่าโดนจนได้แล้วเราโดนจนได้แล้วเรา นานมาแล้วครับมีชายคนหนึ่งที่ชอบโกหกพกลมโกหกตอแหลเป็นประจำ นามกรนี้ชื่อไอ้คน สกลชื่อสกล คนแถบนั้นไม่มีใครเชื่อถือเลยเขาว่าไอ้กลิ้ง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  <laughs> ไอ้กลหรือไอ้กลิ้งอันนั้นนะกันล่อนขี้ตายแล้วว่างั้นเถอะ คำพูดของหมอเนี่ยมันโกหกตลอดเลย อีตาเนี่ยเจ้อีตาเนี่ยอีตาสายแกก็เป็นคนแถบบ้านเดียวกันก็ไอ้กลหรือไอ้กลิ้งเนี่ยนะนะไอ้กลิ้งไอ้กลิ้งไอ้กลนี่แหละ ก็ได้เดินทางมาทำธุระในหมู่บ้าน นะ เออแล้วก็ได้เดินทางพอดี พอดีพอดีประจวบประเหมาะพอดีมาเจอกับไอ้กลหรือไอ้กลิ้ง ทีนี้ไอ้ตาสายนี่แกก็อยากนึกว่าอยากจะสนุกมั่งละไอ้หมอนี่ไอ้กลหรือไอ้กลิ้งนี่ก็ถือว่าอยากจะลองดีกับไอ้กลหรือไอ้กลิ้ง อีตาสายเมื่อเจอไอ้กลแกก็เลยพูดขึ้นว่า
เอ้ยไอ้กลเว้ยไอ้กล ข่าวว่าเอ็งนี่นะมันโกหกเก่งนักเฮ้ เปลี่ยนนิสัยซะได้แล้วมึงโตจนป่านนี้แล้วฮะ ลูกเมียก็มีแล้วฮะเอ็งจะไปโกหกทำไมพูดอะไรพูดความจริงไปมั่งที่ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาทำไมเฮ้ไอ้กล ถ้าเอ็งแน่จริงนะ เอาอย่างงี้ มามาหลอกกันสักตั้งหนึ่งเป็นยังไงนะไม่ใช่เอายาดองเราตาเก้าเหรียญมาไม่ต้องไม่ต้องเอาอย่างนี้นะเอ็งลองโกหกให้ข้าดูสักทีเถอะวะ
<laughs> ฝ่ายไอ้กลเมื่อได้ฟังเช่นนั้น โดยไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ไอ้กลก็พูดกับตาสายไปว่า อ่าแก <laughs> อาจจะให้ผมโกหกอะไรละลุงสายแม้ลุงสายกับคนขาพ่อขาแม่แล้วแหมฉันไม่อยากจะโกหกเราลุงสาย อ่า ฉันเองเนี่ยนะกำลังจะไปเอาลังผึ้งใหญ่เข้าใจไหมแหม เห็นไว้เมื่อวันนั้นโอ้โห ลังบัลเลเทอร์บัลลท่าเลยทีเดียวเชียวลุงลุงสาย <laughs> ฉันไม่ว่างจะมาต่อล้อต่อเถียงอะไรกันลุงสายหรอก ฝ่ายตาลุงสายเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ไอ้ตาลุงสายก็เลยพูดกับไอ้เจ้ากลหรือไอ้เจ้ากลิ้งไปว่า
เฮ้ย เอ๊ะเอ็งจะไปเอาไอ้ลังผึ้งใหญ่ที่ไหนวะไอ้กลฮะ งั้นข้าขอตามเอ็งไปด้วยวะฮะได้หรือเปล่า
ได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไอ้กนเมื่อพูดเช่นนั้นก็เอาละเอาละ ไอ้กนก็พาตาสายเดินวกไปวนมาวนมาวนไปออกจากละเมาะนี้ก็ไปละเมาะโน้นมันเป็นป่าละเมาะเนี่ยเดินไปโอ้โหหลายกิโล ไอ้ตาสายแกก็เมื่อยเต็มทนอายุแกก็มากแล้วแกก็เลยพูดกับไอ้กนขึ้นว่า
เฮ้ย เออ แม่กูคิดถึงยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญที่บ้านกูมากกว่าว่ะไอ้คนเอ้ย นี่ไอ้กน ไหนเองลองพูดมาสิว่าเหรอ ไอ้ผึ้งรังใหญ่ของเองนะมันอยู่ที่ไหน โอ้ยเมื่อยไปหมดแล้วเองพากูเดินมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วเฮ้ยไอ้กนมึงว่ายังไง
ฝ่ายไอ้กนไม่ได้ฟังไอ้ตาสายพูดเช่นนั้น ก็เลยพูดการลุงสายไปว่า <laughs> แหมลุงสายลุงกับคนขับพ่อขับแม่ฉันแล้ว <laughs> ฉันก็เก่งใจ พาลุงเดินฉันรอบเลยหลายกิโลเลย <laughs> พ่องพึ่งที่ไหนล่ะลุงก็ลุงบอกให้ฉันลองหลอกลุงฉันก็ลองหลอกลุง
อ้าวไอ้เวรกูโดนหลอกแล้วเลยอ้าวเฮ้ยเธอ
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
ผดผื่นคันจำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้ดีจำรูปโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ซื้อแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ขำขันในทานในวงเล่าเรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า ลูกนอกไส้ครับเย็นวันหนึ่งครับเรื่องลูกนอกไส้นะ เย็นวันหนึ่งขณะที่อายุธนาไม่ใช่ยุทธนาคนนี้ไม่ใช่นะไอ้นี่มันโตมันบวชเรียนแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้การล่อนเป็นแล้ว <laughs> ขณะที่เด็กชายยุทธนากลับจากบ้านจากจากโรงเรียนไม่ใช่กลับจากบ้านกลับจากโรงเรียน ก็เดินล่องให้ขี้หมกโป่งเข้ามาที่บ้าน เดินมาลัดหัวคันนามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยชาวบ้านก็สองก็สองสาย พอมาถึงบ้านผู้เป็นแม่กำลังทำกับข้าว โอ้โหลูกชายคนเดียวของข้าร้องไห้ทำไมโอ้ยวางกระทะกระทิงลงโอ้ยอยู่มังเฮลตกใจทีเดียวเชียว อยู่มังเฮล <laughs> ตกใจเลยเลยวิ่งเข้าไปถามลูกชายทันทีว่า โอ้ยลูกอะไรเลยลูกนั่นลูกเป็นอะไรเลยยุทธนาลูกแม่ อะไรเลยลูกใครรังแกลูกล่ะลูกไหนรีบบอกแม่ที่ลูก ฝ่ายยุทธนาได้ฟังเช่นนั้น พลันก็พูดกับคุณแม่ไปว่า
ก็ไม่มีใครรังแกนะแม่ แต่ว่า ครูไปบอกผมว่า ผมไม่ใช่ลูกในไส้ของคุณแม่ มันน่าเจ็บใจไหมล่ะเนี่ยคุณแม่
ฝ่ายแม่ได้ฟังอย่างนั้น ฝ่ายแม่ได้ฟังเช่นนั้นเอาละละไม่ฟังอีกละค่ายลมละวิ่งไปหยิบตะหลิวในครัวมาเลยทีเดียวเชียวพร้อมกับพูดขึ้นว่า
นี่บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ ว่าใครเป็นคน ว่าลูกของแม่ เจ้าเนี่ยเป็นลูกในไส้ของแม่แท้ๆเลยนะลูก ในลุงบอกแม่หน่อยสิว่าใครเป็นคนว่าลูก ในลุงบอกแม่แม่เข้าใจหน่อยสิลูก
ฝ่ายยุทธนายังไม่ยอมหยุดร้องไห้ พลันก็พูดกับคุณแม่ไปว่า
ก็ก็จะมีใครจะอีกนะคุณแม่ ก็ที่โรงเรียนของหนูเนี่ยก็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 ครูอะว่าว่าผมไม่ใช่ลูกในไส้ เขาบอกว่าผมเป็นลูกในมดลูกตังงากะ จริงๆแม่ผมไม่ได้เกิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะคุณแม่ผมเกิดนอกมดลูกใช่หรือเปล่าอะไรจะลูก
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยามาวิน
ปวดเมื่อยร่างกาย
ผ่อนคลายด้วยมาวิน น้ำมันยามาวิน